นักเรียนดูในวิชวลนิดนึงนะคะลูก อันนี้เป็นการสร้างโจทย์การลบ นะคะจำนวน ที่มีสองหลักมีการกระจาย อย่าลืมเขียนวันที่ลงไปก่อนนะคะ วันนี้วันที่30นักเรียนเขียนลงไปเลย30เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2554 นะคะ ใบงานเรื่องการสร้างโจทย์การลบ คำชี้แจง เอาฟังคำชี้แจงก่อนนะคะ สร้างโจทย์การลบ จำนวนที่มีสองหลัก สองหลักเท่านั้นนะคะ มีการกระจาย นะคะนักเรียน ก็คือในหลักหน่วยเนี่ย ตัวตั้งจะต้องน้อยกว่าตัวลบเข้าใจนะคะ หนูก็ต้องสร้างโจทย์มาให้หลักหน่วยเนี่ยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เพื่อที่จะได้มีการกระจายตัวตั้งหลักสิบมาให้นะคะ มาหนึ่งข้อ และแสดงวิธีทำตามแนวตั้ง นะคะ มาดูตรงนี้นิดนึง นะคะ อันนี้ก็คือโจทย์การลบ นักเรียนก็เขียนลงไปในนี้เลยนะคะโจทย์การลบตรงนี้ นะคะ เขียนตัวตั้ง เครื่องหมายลบ ตัวลบ เท่ากับ แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมมานะคะ ต่อไปก็วิธีทำ หลิวก็เขียนลงไปเลยตัวตั้งคืออะไรจากตรงที่นักเรียนตั้งมา ลบด้วยอะไรตัวลบ เขียนมาแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยแล้วก็ผลลบได้เท่าไหร่ พร้อมกับตอบให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นใช้ทุกบรรทัดเลย ตัวตั้งบรรทัดนี้ ตัวลบบรรทัดนี้ ผลลบบรรทัดนี้แล้วก็ตอบบรรทัดนี้เข้าใจไหมคะ อ้าวใช้ทุกบรรทัดนะคะเริ่มจากบรรทัดนี้ก่อนนะคะจะมีบางคนบรรทัดนี้ไม่เขียนมาเขียนบรรทัดนี้ แล้วก็จะไม่พอแล้วทีเนี้ย เข้าใจนะคะเอาทวนนิดนึงโจทย์การลบนะคะตัวตั้ง เครื่องหมายลบ ตัวลบเท่ากับ ใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดมาให้ ยาวเท่ากัน ในแนวนอนยาวเท่ากันสองเส้นยาวเท่ากันขนานกันแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมก็ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยพอจะเข้าใจไหมคะ ลงมือทำเลยค่ะ ขอโรงเรียนวังไกลกังวลคุณครูเตรียมใบงานไว้ให้แล้ว2ห้องเลยส่วนนักเรียนปลายทางอาจจะทำในกระดาษ A4 หรือในสมุดก็แล้วแต่คุณครูนะคะ ค่ะ อ้าวหนูช่วยกันแจกใบงานคนละ1แผ่นค่ะได้แล้วเขียนชื่อให้เรียบร้อยค่ะ แล้ว อันดับแรกเลยชื่อของนักเรียน นามสกุล ชั้นของหนูป.2 ทับอะไรคะทับ2เลขที่เท่าไหร่ทราบทุกคนนะคะเขียนลงไปตามด้วยวันที่ วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2554
มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การลบเป็นการหักออกผลลัพธ์คำตอบลดน้อยลงไป พี่หนูใจดีมีท็อฟฟี่3เม็ดแบ่งให้น้อง1เม็ดพอลบกันออกพี่หนูยังเหลือท็อฟฟี่อีก2เเม็ด มาเถิดคุณหนู
นักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกนิดนึง เวลานักเรียนสร้างโจทย์มาสร้างเองนะคะสร้างโจทย์การลบเอง เพราะฉะนั้นการลบที่มีการกระจายตัวตั้ง ในหลักหน่วยก็ต้องน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ้าวต้องดูด้วยนะคะโจทย์การลบมีการกระจายนะคะ ตัวตั้งในหลักหน่วยต้องน้อยกว่าตัวลบ นอกจากจะถูกต้องแล้วคุณครูก็ดูความ เรียบร้อยเป็นระเบียบ ความสะอาดด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วตกแต่งใบงานให้สวยงาม ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นค่ะ
เรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การลบหักออกทบทวนคำตอบแสนง่ายเข้าใจ น้องไก่มีเงิน5 บาทซื้อขนม2 บาทพอลบกันออกน้องไก่ยังเหลือเงินอีก3 บาท มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การลบเป็นการหักออกผลลัพธ์คำตอบลดน้อยลงไป พี่หนูใจดีมีท็อฟฟี่3 เม็ดแบ่งให้น้อง1 เม็ดพอลบกันออกพี่หนูยังเหลือท็อฟฟี่อีก2 เม็ด มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวก ลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การลบหักออกทบทวนคำตอบแสนง่ายเข้าใจ น้องไก่มีเงิน5 บาทซื้อขนม2 บาทพอลบกันออกน้องไก่ยังเหลือเงินอีก3 บาท มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การลบเป็นการหักออกผลลัพธ์คำตอบลดน้อยลงไป พี่หนูใจดีมีท็อฟฟี่3 เม็ดแบ่งให้น้อง1 เม็ดพอลบกันออกพี่หนูยังเหลือท็อฟฟี่อีก2 เม็ด มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
แต่งใบงานให้สวยงามนะคะ
เรามารู้การลบหักออกทบทวนคำตอบแสนง่ายเข้าใจ น้องไก่มีเงิน5 บาทซื้อขนม2 บาทพอลบกันออกน้องไก่ยังเหลือเงินอีก3 บาท มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การลบเป็นการหักออกผลลัพธ์คำตอบลดน้อยลงไป พี่หนูใจดีมีท็อฟฟี่3 เม็ดแบ่งให้น้อง1 เม็ดพอลบกันออกพี่หนูยังเหลือท็อฟฟี่อีก2 เม็ด มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบ น่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การลบหักออกทบทวนคำตอบแสนง่ายเข้าใจ น้องไก่มีเงิน5 บาทซื้อขนม2 บาทพอลบกันออกน้องไก่ยังเหลือเงินอีก3 บาท มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การลบเป็นการหักออกผลลัพธ์คำตอบลดน้อยลงไป พี่หนูใจดีมีท็อฟฟี่3 เม็ดแบ่งให้น้อง1 เม็ดพอลบกันออกพี่หนูยังเหลือท็อฟฟี่อีก2 เม็ด มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การลบหักออกทบทวนคำตอบแสนง่ายเข้าใจ น้องไก่มีเงิน5 บาทซื้อขนม2 บาทพอลบกันออกน้องไก่ยังเหลือเงินอีก3 บาท มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดูกระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู กระต่ายหนึ่งตัวว่องไว กระต่ายสองตัวเป็นคู่ กระต่ายสามตัวกระดิกหู กระต่ายสี่ตัวเล่นกัน กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู กระต่ายห้าตัวเต้นรำช่างทำท่าทางน่าขัน ขวาซ้ายย้ายตัวทั้งวัน เริงร่าด้วยกันห้าตัว กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กซุกซนวิ่งบนหน้าดู หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวห้าตัวเต้นรำนับให้ครบถ้วนแม่นยำจำจำกระต่ายห้าตัว กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดูกระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดูกระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู กระต่ายหนึ่งตัวว่องไว กระต่ายสองตัวเป็นคู่ กระต่ายสามตัวกระดิกหู กระต่ายสี่ตัวเล่นกัน กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู กระต่ายห้าตัวเต้นรำช่างทำท่าทางน่าขัน ขวาซ้ายย้ายตัวทั้งวัน เริงร่าด้วยกันห้าตัว กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่าดู หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวห้าตัวเต้นรำนับให้ครบถ้วนแม่นยำจำจำกระต่ายห้าตัว กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กสุขสันต์วิ่งวนน่า ดู กระต่ายกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกกระดุกกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊กซุกซนวิ่งวนน่าดู
อย่าลืมนะคะอย่าลืมตกแต่งใบงานมาด้วยเพราะถ้านักเรียนตกแต่งใบงานทำเรียบร้อยถูกต้องก็จะได้คะแนนเพิ่มทีนี้มาสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะคะนักเรียนมาดูตรงนี้นิดนึงสรุปพร้อมกันเลย เขาบอกว่าการลบนะคะจะมีการกระจายจาก หลักสิบไปหลักหน่วย เมื่อเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้ง มีค่าน้อยกว่า เลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบนะคะนักเรียน แล้วก็ ฝากใบงานด้วยนะคะ ฝากเรื่องใบงานด้วยนะคะค่ะ ทำเสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็รวบรวมนำส่งที่คุณครูเพราะจะเป็นคะแนนของนักเรียนนะคะค่ะวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู